เอ่อชื่อภัคภร จันทาสกุล อายุ ห้าสิบสอง ปีค่ะ จบปริญญาตรีบริหารธุรกิจ มีอาชีพค้าขายค่ะ มาจากหัวหินประจวบค่ะ เอ่อต้องการสังกัดการศึกษาที่ภาคกลางค่ะ เจ็บป่วยก็เป็นภูมิแพ้แล้วก็เป็นแพนิคค่ะ เอ่อรักษาศีลห้าได้ค่ะ รับฟังและทำตามมติหมู่กลุ่มได้ค่ะ เป็นจิตอาสาทำงานฟรีได้ค่ะ เอ่อสนใจเรียนวิชาราม เพราะต้องการศึกษาศาสตร์แห่งการพึ่งตน เพราะต้องการช่วยเหลือตน แล้วก็ช่วยผู้คนให้พ้นทุกข์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นพี่น้องจิตอาสาเราอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
เป็นจิตอาสามากี่ปีแล้วคะ
ก็เข้าค่ายตั้งแต่ปีห้าเก้าค่ะ แล้วก็จะไม่ได้ไม่ได้เรียนค่ะ ก็เลยอยากอยากจะลองมาสมัครเรียนดู เพราะว่าก็ฟังธรรมะอาจารย์ทุกวันก็อยากอยากจะให้ทุกข์ลดลง กิเลสลดลงค่ะ
ค่ะ มีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ เชิญได้เลยนะคะ ไม่มีคำถามนะคะ มีท่านใดคัดค้านไหมคะ ไม่มีเช่นเดียวกันค่ะ <laughs> ผ่านการสอบสัมภาษณ์นะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ เป็นนอกเหนือจากเป็นจิตอาสาแล้วก็เป็นนักศึกษาวิถีธรรมที่เรียนกับสถาบันวิชารามด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อนุโมทนาค่ะ ก็ตอนนี้ในแชทก็ที่แจ้งไว้